ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ด้วงนะครับ จะมาประกอบให้ดูนะครับ ท่อเป็นท่อ2นิ้วนะครับ เป็นท่อ PE แล้วก็ ท่อ PVC ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้ PE นะครับ เพราะว่ามันเบากว่านะครับ หนากว่านะครับ ทั้งหนาทั้งเบา เพราะความยาวก็อยู่แค่ไฟแช็กเดียวนะครับ นี่ครับความยาว แค่ไฟแช็กเดียวนะครับ เวลาเจาะรูก็เจาะ3รูครับด้านหน้า มีรูร้อยสลิง แล้วก็รูร้อยเหล็ก2รูนะครับ แล้วก็บากด้านข้าง ข้างเดียวนะครับ บากมันต้องลึกนะครับ ประมาณนี้ บากแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็เจาะรูใส่เหยื่อ แล้วก็มัดหลักนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ไว้มัดหลักอีก1รูนะครับ ก็ ดัดเหล็ก ร้อยไว้แบบนี้นะครับ ความสูงก็ไม่มากครับ แค่ข้อนิ้วเดียวครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูวิธีประกอบนะครับ สลิงที่ใช้อยู่ตอนนี้ผมใช้สลิง1มิลนะครับ สลิง1มิลความยาวอยู่30เซนนะครับ ตัดไว้ที่30นะครับ สลิง1มิล หลักก็ยาว50นะครับ หลักยาว50เจาะรูด้านบนไว้2รูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมี ดัดปอปลา แล้วก็ดัดตะขอตัวเอสนะครับ ตะขอตัวเอสแล้วก็ปอปลา2อย่างนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เหยื่อเรานะครับ เหยื่อขี้ใต้อัดฝาเป๊ปซี่นะครับ แล้วก็ม้วน ด้านบนไว้หน่อยนึงครับ แล้วก็จะมีกระเดื่องนะครับ กระเดื่องที่เจาะรูไว้นะครับ เจาะรูไว้รูเดียวนะครับ รูเล็กๆพอได้ร้อยสลิงนะครับ ห้ามเจาะรูใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวมาประกอบปลายคันกันก่อนนะครับ ก็นี่ครับปอปลา ก็ ใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ปอปลาไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับหัวนะครับ แบบนี้ครับ พับไปก่อน1หัวนะครับ แล้วเอาครีมบีบไว้แล้วก็พับลงนะครับ พับลงแบบนี้ครับ แล้วก็ ดัดขึ้นนะครับ นี่ครับ ดัดขึ้นให้เป็นรูปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาขึ้นหน้านะครับ สลิงนะครับเราจับพับก่อนนะครับแค่นี้นะครับ พับแล้วครีมบีบไว้นะครับบีบไม่ต้องแน่นมากนะครับพอประมาณ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพับเป็นตะขอ แล้วก็ร้อยนะครับ ร้อยไปแล้วก็มัดนะครับ มัดให้อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงนะครับ นี่นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาครีมบีบขาเลยครับบีบให้แน่นนะครับ บีบเพื่อทับสลิงกดไว้นะครับไม่ให้มันรูดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มัดปมแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ แล้วก็พับขาเลยครับ